ชมสวนกะเพรากันค่ะ สวนนิดเดียว ปลูกไว้เมื่อ สองเดือนที่แล้วค่ะ มาถึงไทยก็เลยเอาต้นกล้า ที่เขาให้มามาปลูก โตเร็วมากเลยกะเพราค่ะกะเพราแดงด้วย กลิ่นหอมกะหอมไม่ผัดกะเพรานะ โตเร็วมากๆเลย นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง นี่มะเขือค่ะมะเขือก็เพิ่งปลูกไว้เหมือนกันมะเขือนี่ก็โตเร็วค่ะ อันนี้มะเขือน่าจะเดือนกว่า แต่กิ่งก้านสาขาอันนี้ใบแมงลักค่ะใบแมงลัก อืมอันนี้เกิดเองสงสัยจะฟักทองหรือแตงเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นฟักทอง เกิดเอง โตเร็วมากเลยค่ะ อุ้ยดูกะเพราสิ กะเพราขาวก็มีกะเพราแดงก็มี โอ้ยเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะ อันนี้จะอีกสองเดือนจะเก็บ เก็บไป เพาะ เอาไปปลูกที่เมืองนอกกะเพราแดงหายาก